สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกบ้านทุกคนค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งฟังอันเสียงจากธรรมชาติค่ะ พี่นกร้องเพลงให้ฟัง หันลิ้นซะอีกเด้อค่ะเนาะ แม่นบ่ อากาศดีดีจ้ะ กาแฟอุ่นๆเนาะค่ะเนาะ อันขอโทษเด้อค่ะ อันที่เอ่ยอันวับๆแวมๆนี่ก็คือว่าขากล้องเอ่ยมันตั้งบ่เที่ยงค่ะ ขากล้องหั้นจักเป็นเตออัน 2-3 มื้อแล้ว สงสัยมันตก มันเลยอยากเบี้ยวเด้อค่ะเด้ เอ่ยก็ย้านเวลาอันลมมาแล้วมันล้มเสียค่ะ เพราะมันอยากเงงๆอยู่ ก็เลยอัน ถึงได้อันเหลียวซ้ายแลขวาเนาะค่ะเนาะ เอาเบิ่งก็แต่ก็ต้องจับเพิ่นไว้แบบนี้ คำซั้นเพิ่นน่ะ ย้านมันล้มแล้วมันบ่ได้ถ่ายเนาะค่ะเนาะ ย้านมันแตก เพราะว่ามันสวนหลังเฮือนมันมีเป็นอันพวกอิฐเสียค่ะ มาเด้อจ้ะนะ มาค่ะ เริ่มต้นก็ดื่มกาแฟหรือว่าจิบกาแฟกับไอ้ Tutaphafan เนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้ะเด้อ กาแฟค่ะ กาแฟ กาแฟ เว้ามันตื่นเต้นซื่อๆเด้อค่ะ <laughs> มา อันดื่มกาแฟนำกันเด้อจ้า โอ้ย มีแฮงขนาดเลย ชื่นใจซะไม่มีล่ะ ฮะ แม่นบ่ โอ้ย ลมพัดเย็นๆซะเนาะค่ะเนาะ แดดอุ่นๆ ลมพัดเย็นๆ ความสุขเล็กๆน้อยๆของแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดอกไม้บานค่ะ ดอกกุหลาบสีชมพู โอ้ย นั่งนี่ได้กลิ่นหอมขนาดเลยค่ะเด้ นู่น กำลังนะขึ้นเนาะค่ะเนาะ บานเต็มเลยค่ะ ความงามเนาะค่ะเนาะ ปีละครั้งสองครั้งเนาะค่ะเนาะ ดอกกุหลาบก็ได้ ว้าย ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติกับการให้แม่นบ่คะ การให้ การให้ซึ่งกันและกัน การตอบแทนเนาะค่ะเนาะ เฮาฟังเสียงแบบนี้เราก็บ่อยากจากโลกนี้ไปเนาะค่ะ แม่นบ่ เพราะว่ามันดูสดชื่น เอ้า เสียงเพื่อนบ้านมันทำงานแล้วบัดนี้ก็บ่เป็นเตอค่ะ แต่ว่าผสมกับเสียงอันพี่นกร้อง ลมพัด แดดออก กับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันพามานั่งกินกาแฟอุ่นๆ นี่ก็เป็นอันวิถีชีวิตหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าเฮามาจอยกันว่างั้นเถอะปะ เฮามาจอยกันมาอันเห็นกันคู่มื้อเนาะค่ะเนาะ นกตะเลิกก็บ่รู้เด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ได้ เอื้อยก็ได้ นกมันหลายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าต้นไม้ทางประเทศเอื้อยอยู่นี่มันมีเป็นอันเมืองสีเขียว แล้วก็แม่น้ำลำธารเยอะ แม่น้ำ น้ำหลายเด้อค่ะ เมืองเนเธอร์แลนด์นี่ น้ำเยอะ น้ำเยอะ ต้นไม้ก็เขียวชอุ่ม ชุ่มชื่นเนาะค่ะเนาะ พวกสัตว์สาราสิ่งก็อยู่กันแบบมีความสุข เพราะว่ามันมีกฎหมายอันคุ้มครองเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าน่ะไปยิงอันนก ไปฆ่าไปเตอพันสินี่ค่ะ มันมีกฎหมายคุ้มครอง เพิ่นก็จับเด้อค่ะ เป็ดห่านก็ โอ้ย ล้นเหลือหลาย เพิ่นถึงได้มาร้องเพลงเสียงอันม่วนๆ ให้เฮาฟังเนาะค่ะเนาะ เสียงแจ้วๆ แม่นบ่คะ ของพี่นกเนาะค่ะเนาะ นกเอ๋ยนกน้อยแม่นบ่คะ เอาเว้าไปเต็กเนาะค่ะ เว้าม่วนๆ อันต่างพากินกาแฟให้มันหมดถ้วยเด้อค่ะ จักหน่อยเอื้อยก็พันมานั่งจึ้ง ก็พันลางคนคือว่าไม่พูดไม่จาอะไร เพราะว่า คือบ่เว้า เพราะว่า ลางคนว่าคลิปเจ้าคือสั้นแท้ กดไปเหีย ลาวก็เอ็ดคลิปสั้นค่ะ มันถึงได้สั้นเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อก็เอ็ดคลิปยาวแด่ ก็ได้เบิ่งอีกยาวแด่ แต่ก็บ่ได้แม่นว่ารีบเด้อค่ะ เอื้อยบ่ได้รีบแบบนั้น แต่ว่าถ้ามานั่งกินกาแฟแล้วถ้ากาแฟหมดเนาะค่ะเนาะ ถ้ากาแฟหมดเฮาก็ต้องหยุดแม่นบ่คะ ถ้ากาแฟบ่หมดก็ค่อยๆ จิบไปเนาะค่ะเนาะ ก็คุยกันไป หาเรื่องมาเม้าท์มอยกันเนาะค่ะเนาะ ตามสไตล์ของการทำคลิปของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากันเด้อค่ะ ก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ เบิ่งของเพื่อนๆ ก็มีความสุข อันคนเข้ามาเบิ่งเอื้อยนี่ก็เอื้อยก็บ่รู้เนาะค่ะเด้อ เพราะว่าจักเพิ่นน่ะเบิ่งเฮอวิธีเหลือเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เว้า แต่ว่าเอื้อยไปเบิ่งนี่ เอื้อยเบิ่งก็จน ถ้าว่าบ่ได้ออกไปก็เลยก็เบิ่งจนจบค่ะ ลางเทื่อจำเป็นจะต้องออกอันกะทันหันก็กดหยุดไว้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์การเบิ่งการทำว่างั้นเถอะปะ ก็เว้ากัน อันคุยกันม่วนๆ เนาะค่ะเนาะ สไตล์เอื้อยก็อยู่นำ ถ้าว่าอากาศดีก็อยู่นำสวนค่ะ อยู่นำสวน เบิ่งดอกไม้บาน นกฮ้อง ลมพัดเบอไม้เบอตอกไปตามอันสไตล์เนาะค่ะเนาะ ตามที่ว่าอันคอนเทนต์ของเฮาว่างั้นเถอะปะ กินกาแฟค่ะ ลางเทื่อบ่กินกาแฟ เอื้อยก็พามานั่งตากแดดเนาะค่ะเนาะ นั่งตากแดดนำ กินกาแฟนำ ลางเทื่อก็กินนมอุ่นๆ เด้อเบิ่งเนาะค่ะเนาะ กินอาหารเช้าง่ายๆ นะคะ ก็บ่แม่นว่าเรากินซินี้เราก็น่าอิ่มอะ อิ่มเด้อค่ะ ที่เอื้อยอันลงไปตามคลิปกินนมอุ่นๆ แล้วก็ผลไม้ บางทีก็กล้วยครึ่งลูก บางทีก็อะโวคาโดครึ่งลูกเนาะค่ะเนาะ ครึ่งหน่วยซี้ค่ะ กินก็อิ่มค่ะ สบายท้องเฮานำเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่ความเคยชินเนาะค่ะ ถ้าว่าลางเทื่อก็กินอันพวกโยเกิร์ต เอื้อยก็ได้ กินขนมปังก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ว่ามื้อเฮาน่ะสะดวก มันก็เป็นบางช่วงๆ ที่ว่า อันกินขนมปังเนาะค่ะ ถ้าแฟนเพิ่นว่า เออ ช่วงนี้กินขนมปัง เพิ่น ส่วนมากถ้าว่าแฟนกินก็เอื้อยก็สิกินอันตาม เพราะว่ามันเอ็ดสะดวกเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่ากินคนละอย่างก็เพิ่นขี้คร้านเอ็ดเด้อค่ะ ขอโทษหลายๆ เพราะตื่นเช้ามานี่มีแต่กาแฟดำเนาะค่ะเนาะ ตื่นเช้ามาก็กาแฟดำ แล้วก็กินอาหารเช้า อาหารเช้าแม่นบ่คะ อาหารเช้าที่ว่าเฮาถนัดซี้ค่ะ ลางเทื่อก็กินง่ายๆ คือเอื้อยเว้านมอุ่น แล้วก็ผลไม้เนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อก็กินอันอีกแบบล่ะค่ะ เบิ่งเพื่อนบ้านเพิ่นไปย่าง แล้วเพิ่นย่างกับอันเมียเพิ่นส่ง อันกับลูกสาว เหลียวเบิ่งแล้วเลยยิ้มๆ เหือ ลางเทื่อก็ต้มข้าวต้มกินค่ะ ต้มข้าวต้มเป็นบางมื้อเอื้อยอยากกิน เอื้อยก็ต้มข้าวต้ม ข้าวต้มเอื้อยสิเป็นง่ายๆ คือกันค่ะ ข้าวต้มผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะ ข้าวต้มผู้เฒ่านี่ก็ข้าวต้มอันของแม่เอื้อยตุ๊กตาค่ะ เพิ่นชอบกิน ก็เลย ก็คือว่าแหละเนาะค่ะเนาะ ครอบครัวหรืออันสิ่งแวดล้อมติดแบบเหลอก็กินแบบหั้นแม่นบ่คะ ข้าวต้มนี่ก็คืออันเอาข้าวเจ้านี่มาล้างสะอาดๆ เนาะ ก็ใส่แค่กำมือเดียวอะค่ะ บ่เยอะๆ แล้วก็ใส่น้ำหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ต้มเพราะว่าเฮากินสูตรน้ำมันแซ่บ ข้าวต้มอะนะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปล่ะค่ะ แล้วก็ตั้งหม้อให้ร้อนๆ แล้วก็คันมันเดือดอุ่นๆ ก็ผ่อนไฟลง ต้มไปก็จนข้าวเละเนาะค่ะเนาะ แล้วมันสิออกหวานๆ หอมเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิ หรือว่าข้าวที่ว่ามันข้าวใหม่ข้าวตัวนี้แฮงแซ่บเนาะค่ะเนาะ หอม น้ำต้มข้าวก็หอมชื่นใจค่ะ กินแล้วมันมีแฮงเด้อค่ะ เอื้อยเพิ่นมักแบบนั้น ลางเทื่อก็กินกับผักกาดดองเนาะ แล้วอาหารบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ หรือก็พวกอันไข่ต้ม ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้าเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮามันก็มีเยอะแยะเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อันแม่เอื้อยสิบ่ได้ไปเสิร์ชแต่ละเยอะเด้อค่ะ แล้วเพิ่นก็เอามาตักฮ้อนๆ แล้วก็ซดกินแล้วก็แซ่บค่ะ อันท้องก็บ่หนักท้อง สบายท้อง มันก็เลยเป็นความเคยชินนะคะ เอื้อยก็ต้มดีนี่ว่าค่ะ ถ้ามื้อเหลือเอื้อย ช่วงเหลือเอื้อยอยากกิน เอื้อยก็ต้ม ต้มแล้วก็มันก็กินเป็นมื้อเนาะค่ะเนาะ กินก็ แต่ว่าเฮาต้มน้อยมันก็บ่แม่น มันบ่ได้เยอะขนาดนั้น ก็ประมาณได้สองถ้วยใหญ่ๆ ซี้ค่ะ ส่วนมากมันสิมีแต่น้ำ ถ้าเสิร์ฟข้าวเจ้าอันกำมือหนึ่งนี่ก็ มันก็เป็นอันน้ำต้มเละๆ เนาะค่ะเนาะ แซ่บนะคะ เละๆ แต่ว่าเป็นใสๆ ออก แล้วมันเป็นน้ำข้าว มันสิหวาน อันลองเอ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แฮ่งไซเฮอฟัง ก็เป็นอันการกินที่ว่าง่ายๆ สบายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามีทุกบ้านทุกครัวเรือน ว่างั้นเถอะปะ กาแฟเอื้อยหมดถ้วยแล้วเด้อค่ะ กาแฟเอื้อยหมดถ้วย ต่อเรื่องข้าวต้มเนาะค่ะ ก็เลยเว้าให้มันอันหมดแม่นบ่คะ คลิปนี้ก็อยากยาวอยู่ เอื้อยว่าเอื้อยบ่ได้เบิ่งว่าจักนาทีแล้ว ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ อันนี้อัดทางยาวเด้อค่ะ ส่วนว่าถ้าคลิปยาวนี่เอื้อยสิอัดทางอันขวาง แต่ว่าอันนี้นั่งติดลมก็ม่วนๆ เนาะค่ะเนาะ อันเอื้อย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามาทักทายกันมื้อใหม่วันใหม่วันสดใสเนาะค่ะเนาะ พี่นกก็ร้องเพลงม่วนล้นเหลือนะคะ อ่ะ ก็คือมีทุกบ้านมีความสุขเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีแต่คำว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ